นี่นะ
พี่น้อง เบิ่งนี่จ้ะ ของดี พูนพูนพี่น้อง อีกแล้วจ้าอีกแล้ว ผลเห็ดไข่พี่น้อง อืม โอ้ยแดดเริ่มออกแล้ว อีกดอกนึง พี่น้องเจ้าเบิ่งนี่ขาวจากภาค มาก่อนได้เปรียบเลยอีดี
เครื่องตาแล้วสิ
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนจ้า วันนี้สาวซามาเก็บเห็ดแต่เช้าพี่น้องหมานแน่แล้วล่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย เพราะว่ามาตอนกลางคืนเอ้ยมาแต่ตีสี่พี่น้อง เบิ่งพ่ออัน เห็ดปวกแล้วพี่น้องจึงค่อยถ่ายให้เบิ่ง พ่อเห็ดปวกฟันสามดอกงามๆเลยพี่น้อง ถ่ายรูปกันเป็นอย่าง มาตั้งแต่ตี ตีสี่ครึ่งพี่น้อง แต่ว่าอันบ่ได้ถ่ายมันมืดเนาะ แต่เอาเอาอันไฟหน้ามาอยู่ แต่ว่ามันก็มืดคือเก่านั่นแหละ นี่จ้ะ พี่น้องเจ้าเบิ่งนี่ขาวจากภาค มาก่อนได้เปรียบเลยอีดี ทุน แม่นเบิดพี่น้อง เห็นหน้าขาว ไปพูน แม่นเบิด ลายเรียกเอาบัดที่นี่
กำลังหากินหมัน
เรียกเอาพี่น้องเรียกเอา ดอกเถาๆเขาก็บ่เอาเพราะเขาสวยเรียกได้ อืมก่อนบ่ มาก่อนได้เปรียบอีหลีเด้อนี่ อืมพี่น้อง ตัดขาใส่กระต้าหลุด หลายคัก
นี่คือละอ้อมขวางในอยู่พุ่นละ
โอ้ยหลายคักพี่น้องมือนี่หมานคักพุ่นน่ะ เต็มขาวอากลาก พุ่นล่ะ หลายอีหลีเด้
อีกนี้แม้แต่แนวเดียวนะ
เบิ่ง เบิ่งนี่พี่น้อง สิเต็มตาเลยจ้ะ แต่ว่าซาซาสิเก็บ แล้วก็สิแยกใส่ถุง เพราะว่าหัวกระมานสิเต็มตาแล้วเนาะพี่น้อง อืม เก็บกองรวมไว้เดี๋ยวค่อยตัด อืม อืม
อย่าเป็นแนวเดียวไหม
ว่าสิบ่เอากะ พ่อเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง เลยต้องเอาก่อนจ้ะพี่น้อง มันแต่แนวเดียวพี่น้อง มาแต่เช้าได้เปรียบอีหลีเด้เนี่ย
แกงขึ้นเขาต้องอยู่ป่าเห็ดเลยมันที่ทันเขา
แม่น
มาแบบทันพามากเลย
เออดอกบางใหญ่ ปันดอกเห็ดไข่
งั้นเราก็ไม่ทันเขาสิ
พูนอีกพี่น้อง สวยเลือกได้ อือ เออดอกใหญ่ โอ้ โอ้ยอ่อนต้นใหม่อยู่พี่น้อง ว่าสิบ่เก็บกะ อดใจบ่ไหว <laughs> เก็บกองไว้นี่ พี่น้องพวกเจ้าเบิ่ง เบิ่งนี่ จุ่มเมื่อกี้เนี่ยเก็บกองเบิ่ง เบิ่งในกระตาบัดที่นี่ เฮ็ดจังไดบัดที่นี่เอา จะบ่ได้ไปหา แนวมาใส่ใหม่บอกคะเอากระตามันหน่วยเดียว
หาพี่น้องแล้วน้อยแกงนี่ บ้านนอกเขา
<laughs> โอ้ยเนาะมาพี่น้องตัดขาใส่กระตาบัดที่นี่
บ้านนอกอยู่แถวแกงนี้บ้านปลูกน้ำไหม ไทย
ช็อตเด็ดพี่น้อง นี่ เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่เห็ดโพ้นนั่นแหละ สามดอกพี่ดอกหนึ่ง งามๆเลยพี่น้อง เด็ดปนแท้ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่จ้ะ เห็ดไข่พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง สองดอกพี่น้อง อ้อมพ้นดูพี่น้อง เอาให้ก่อน
นี่นะ
พี่น้อง เบิ่งนี่จ้ะ ของดี พูนพูนพี่น้อง อีกแล้วจ้าอีกแล้วมาอีกแล้ว เบิ่งกระตาบัดที่นี่ ทำไงล่ะที่เนี่ย <laughs> กระตาก็สิเต็มแล้วพี่น้อง เก็บจะเก็บ
โอเค
อืม ขันบ่พอมื้อนี้นั่น เฒ่าจ้ะพี่น้องจ้า เจ้า เฒ่าแน่นอนขันบ่มามื้อนี่ โอ้ดอกนี้หลุด
นายพรานว่างเลยมึง
อืม โอ้ต้องดอกจุ่มๆมันพี่น้อง
อืม
อืม อืม แบ่งกันแบ่งกัน พี่น้อง อืม อืม เห็ดปวกฟานจ้ะพี่น้องจ้ะ สวยๆเด้อพี่น้อง อืม เฮ็ดจังไดล่ะบัดที่นี่ เต็มตา <laughs> เอ้ย จนได้เฒ่าดิพี่น้องงามๆเลย แต่พ่อมืออื่นเนี่ยเฒ่าแท้ อืมดอกนี้นุ่ม จุ่มๆ ขาก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ อืม เป็นไงพี่น้อง <laughs> มาแล้วจ้ะ โคนเห็ดไข่พี่น้อง อืม โอ้ยแดดเริ่มออกแล้ว อีกดอกนึง อีกอ่ะ ดอกน้อยมันพี่น้อง นี่อีกว่า ได้สามดอกมั้งพี่น้อง เห็ดตะไคร้ขาวพี่น้อง อุ้ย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 มุน โอ้ย หลุดมือ แล้วสิมุนเบิด ทุนอีกดอกหนึ่ง อู้ พอเห็ดตะไคร้พี่น้องพ้นเห็ดตะไคร้ นี่จ้ะ มาแล้วพี่น้องฟังตั้งพุ่นยังหลายคักเดี๋ยวไปเบิ่งกัน คำมาอีก ฝากพุ้นพี่น้อง แม่นเบิดพุ่น เห็ดไข่เบิดจ้ะ น้อยกับแม่นจะบ่เอา เอาดอกงามๆก่อน อืมดอกน้อยนี่ก็เอาโลด อืม ตั้งไว้นี่ก่อน อืม นี่พี่น้องดอกจูมมัน ดอกจูมแล้วก็ดอกบาน นี่พี่น้อง ตัดขาใส่กระตา ก็ให้ปลวกฟันหาดอกพี่น้อง เกิดมูน้อยแท้ อืม อืม อีกสามดอก อืม อืม ได้หกดอกพี่น้องมองเนี่ย หาอีกหาอีก เห็ดกอพี่น้อง หลายดอกอยู่ พุ่นอีกพี่น้องหลายดอกอยู่ทางพุ่นน่ะ เห็ดหน้าขาวพี่น้อง เห็ดหลายๆบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปจ้อย นี่จ้ะ หาดอกงามๆเลยพี่น้อง นี่กำฮอดบ้านแล้วพี่น้อง พอ <laughs> หล่นตาบ่มีแนวใส่นี่สาวๆกำลังเก็บออกจากกระตาพี่น้องตัวนี้เบิด นะ บ่แม่นตาหน่อยๆเด้ในตาใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวๆเก็บเลี้ยงใส่จาด ใส่ถาดงามๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจะมาเบิ่งกัน มานคักอยู่
วิ่งกันไปแล้วพ่อ
นี่พี่น้อง ออกจากกระตาเบิดแล้วจ้ะ เห็ดไข่ เห็ดกอ เห็ดหน้าขาวหมานคักพี่น้องพูดนะ ปึ๊บ เห็ดปวกฟานพี่น้องจ้าได้แกงหนึ่งอยู่ มาแน่จ้ะพี่น้อง สมกับตื่นแต่เช้าไปหาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวแล้วกลับมากินข้าวแต่บ่แน่ใจว่าสิได้ไปอีกบ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอจบคลิป แค่เพียงเท่านี้ละเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
จ้า
สวัสดีจ้า
จ้า